ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว อ้าว วันนี้เรามีเอ่อขาไก่โจร <laughs> ขาไก่โจรในพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือขาไก่โจรเด้อจ้า ว่าเด้ <laughs> นี่มันมีตอที่ขามันด้วย เออ นี่เนี่ยนี่ เฮาได้มาขาหนึ่งปันผูดไก่ <laughs> ปันผูดไก่โจรกับหมูหัว บักพริกอ่อน อืม อันนี้พริกหยวก พริก พริกหยวก พริกอ่อน วันนี้เราจะทำ กันไก่ ใส่ บักพริก หยวก เออ กันไก่ใส่พริกหยวก อ่า ตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี ลงไป ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชีลงไป ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาว อ่า ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วขาวนะฮะ แล้วก็ เอาพริกของเราลงไปเลย ใส่เยอะๆ เป็นไดสูตรใดนี่ สูตรท่านได้แต่ใดมาว่าที่สูตรก็ เอ่อนั่งเทียนเอาที่บ้านนั่นแหละครับพริกไทยอ่อนอ่า ใส่ลงไปนี่แหละ นี่ให้มันมีความร้อนแรง นึ่งไก่แบบร้อนแรง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็โคเลโคเลไปโอเคจากนั้นก็นำไป ผลิตอาหารได้เลยนะฮะ อ้าวโอเค จากนั้นเราก็ใช้หม้อแรงดันนะฮะหม้อแรงดันไฟฟ้าตั้งเวลาแล้วก็ รอเลยนะฮะ ประมาณสามสิบนาทีอ่าสามสิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกกันวะ เปิดออกมาแวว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 เรา ดูสภาพข้างในโอ้โห หอมห่วยห่วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละนี่คือกันไก่ใส่พริกหยวกไม่ใช่พริกหยวกกันไก่ใส่พริกอ่อนติ กันเออกันไก่ใส่พริกหนุ่มเออนี่สูตร เพอเวอร์พวัง กินแล้วแซ่บแน่นอนว้าวนี่แหละแซ่บแน่นอนพ่อแม่พี่น้องมาเลยครับต่อไปเป็นรายการกินข้าวคำใหญ่ๆให้คนเบิงสดน้ำซะก่อน ว้านัว นัวมาก นี่คือตีนไก่ นะฮะเปื่อยไหมร้อนอยู่ <laughs> วางไว้ก่อน ร้อนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าว นี่พริกอ่อนๆลองซดดูก่อน อืม อืมบ่ค่อยเผ็ดปานใด มันไม่ค่อยเผ็ดปานใดพ่อแม่พี่น้อง อ่า อันนี้คือ ข้อไก่ แซ่บมาก เปื่อยพอดีเลยครับ เปื่อยพอดีเลยครับ นั่งแทะ นี่แหละครับ สุดยอดเลยครับ กระดูกไก่ ค้างไว้ทั้งโต๊ะ ไว้แต่ให้หมากินน้ำ <laughs> แล้วก็ตีนไก่ แฮนตีนไก่ นี่คือการแฮนตีนไก่เขาว่าเด้ นุ่มเหนียวเคี้ยวนาน <laughs> เหมือนจะเคี้ยวไม่ค่อยเข้านะเนี่ย มันต้อง คายกระดูกลงมานิดนึง เหนียวเนี่ยจักหน่อยหนึ่งไก่โจรใหญ่พอไปน้อง กัดดูสิกัดขาดไหม อืออือกัดขาดอยู่ <laughs> เอาจงไว้ให้หมา <laughs> กินเกินอีกก็พอหรอกครับ จงไว้ให้หมากินน้ำ <laughs> เอา เราก็มีข้าวสวยนะฮะ ไม่มีข้าวเหนียวข้าวสวย ข้าวมีแต่ข้าวสวยไม่มีข้าวหล่อนะฮะ กินกับข้าวนี่แหละ นี่แหละ ว้าว ว้าว นัวมากเลย นัวอีหลีเด้กันไก่ออกมานี่ หอมหมักพริกอ่อนน้ำ นี่ ตักชิ้นเนื้ออย่างนี้เลย โชเล่เนี่ยแหละ แซ่บมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอาว่าได้ นี่แหละ very good เขี่ยหาตอนก่อน นี่พริกอ่อน สดเข้าไป เยี่ยมมากเลยครับเพราะว่า เราก็จะมา เขี่ย เขี่ย เขี่ยแล้วเขี่ยอีก <laughs> เขี่ยหาอะไรมาแฮน นี่ ขาไก่อีกแล้ว โอ้ย มักกินขาไก่เนาะเจ้าดิ เปื่อยอยู่พุ่นล่ะ เอา <laughs> ไก่มันดิ้น ไก่มันยังไม่ตาย เอา เปลี่ยนมากินเนื้อมันนี่แหละ อืม เปื่อยกำลังดี อืม เอากระดูกจ้องไว้ให้หมาปะเนี่ย เออ นั่นละ <laughs> ข้างไปเถิงหันละจ้องไว้ให้หมา <laughs> ให้หมากินน้ำแน่ <laughs> เอา นั่นแหละ อือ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  ว้า จะกินตอนใดดีนะมันเนี่ย อืม เราแซ่บอยู่ เอา เขี่ยไปเขี่ยมา โอเค กินจนหมดหม้อแล้วพ่อพี่น้อง แซ่บอีหลี นี่แหละ หมดหม้อเลย เห็นไหม นั่น หมดหม้อเลย เหลืออยู่สามตอน ก็โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ